สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปฟังคำทำนายของทั้งสามหมอดู ที่ได้ทำนายดวงของคุณทักษิณชินวัตรไว้ จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรได้กลับไทย ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียว หลังจากไปอยู่ต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปี และได้กลับบ้านเป็นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และแน่นอนว่าเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน วันนี้เราจะพาไปดูคำทำนายของหมอดูแต่ละคนว่าจะทำนายดวงของนายทักษิณว่าอย่างไร มาเริ่มต้นกันที่หมอลักษณ์ หมอดูชื่อดังของประเทศไทย หมอลักษณ์ได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม ซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่ามีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามอง ก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทย ก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปลงทั่วโซเชียล มีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะ ที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัย แล้วเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดี จรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดมิใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็น ให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาจะต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งกำเนิดในตน แปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมือง ในประเทศไทยเข้าจุดตาย น่าเป็นห่วง น่ากลัว ผมไม่รู้ใครดูดวงให้ท่านอดีตนายก ให้กลับมาหาที่ตาย เพราะโอ้โห พันมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนาน กับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะ ตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปีหกเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้าน ทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพ ไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย และต่อมา ซินแสเข่ง หมอดูเข็มทิศทองคำ ได้วิเคราะห์เชิงโหราศาสตร์ เรื่องการเลือกวันเดินทางกลับไทยของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่กำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นราชาฤกษ์ เป็นวันที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณทักษิณมากที่สุด และเวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณ ก็ช่วยเสริมดวงอีก แต่เมื่อดูดวงเฉพาะของคุณทักษิณ ซินแสเข่งเผยว่า เดือนสิงหาคม ถือว่าเป็นดวงปะทะ ดวงความวุ่นวาย เป็นเดือนที่ก่อให้เกิดความแตกแยก และมีผลกระทบต่อดวงเมือง ถึงแม้ว่าดวงชะตาของคุณทักษิณจะกลับมาได้ แต่บ้านเมืองจะไม่สงบ ส่วนอีกเรื่องที่ต้องเตือน คุณทักษิณจะได้เจอนั้นคือ การตายจาก เพราะฉะนั้นแล้ว ในดวงชะตามีอยู่สามประการด้วยกัน หนึ่ง เบียดเบียนตัวเองให้เดือดเนื้อร้อนใจ สอง สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น สาม ความแตกแยกและตายจาก ซึ่งการเดินทางกลับไทยในวันนี้ ในทางโหราศาสตร์ก็จะส่งผลกระทบกับดวงครอบครัวพรรคเพื่อไทย และลูกสาวคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารด้วย นอกจากนี้ ซินแสเข่งยังวิเคราะห์ดวงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อย่างเช่นอุ๊งอิ๊งแพทองธาร นายเศรษฐาทวีสิน และบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โดยคุณอุ๊งอิ๊งมีดวงผู้นำในตัวเอง แต่ช่วงจังหวะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งปี ดวงเข้าดวงเคราะห์ มีเรื่องให้หงุดหงิด อารมณ์รุนแรง เกิดความขัดแย้ง ห้ามใช้ฤกษ์มงคลในการทำการใดๆ ซึ่งการที่คุณทักษิณใช้ราชาฤกษ์วันนี้กลับไทย ยิ่งส่งผลกระทบทางลบกับคุณอุ๊งอิ๊ง ส่วนนายเศรษฐาทวีสิน ซินแสเข่งวิเคราะห์ดวงชะตาว่า มีดวงผู้นำเหมือนกัน แต่เป็นผู้นำทางด้านธุรกิจ การค้า ไม่ใช่ผู้นำทางการเมือง การปกครอง หรือทางราชการ หากวิเคราะห์พื้นฐานดวงวันนี้ที่มีการโหวตนายก ผลกระทบดวงอย่างมาก จะมีการเบียดเบียน สร้างความอึดอัด ไม่ได้ดั่งใจ จะเกิดความขัดแย้งอย่างหนัก โอกาสสำเร็จในช่วงนี้หากได้ตำแหน่ง ก็จะมีปัญหาตามมาอีกจำนวนมาก สำหรับบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มีดวงผูกพันกับคุณทักษิณ แต่ก็จะมีความขัดแย้งแตกแยกตามมา ไม่มีโอกาสจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี จากการวิเคราะห์ดวงทั้งสามคนแล้ว ส่วนใหญ่หากได้ขึ้นเป็นผู้บริหารประเทศ ก็จะมีความขัดแย้งแตกแยกตามมา ซินแสเข่ง วิเคราะห์ว่า ในบรรดาแคนดิเดตนายก คนที่มีดวงเหมาะแก่การเป็นนายกรัฐมนตรีที่สุดคือ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ มีดวงสมพงษ์ ถูกโฉลก มีดวงเป็นผู้นำได้ในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เสริมดวงชะตา แต่ว่าจังหวะและโอกาสยังมาไม่ถึง อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สำหรับดวงชะตากำเนิดของทักษิณชินวัตร ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เคยชี้ไว้ว่า เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณเที่ยง วันเกิดตรงแรมหนึ่งค่ำ เดือนเก้าปีฉลู ดาวประจำตัวคือดาวพุธ โดยลัคนาราศีอยู่ที่ราศีกันย์ เสวยเทศาตรีฤกษ์ ที่หมายถึง พ่อค้าข้ามถิ่น ซึ่งในส่วนของวันเกิดนั้น เกิดวันอังคาร และหากดูกันที่ดวง ภาพรวมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของคุณทักษิณ ก็นับว่ามีประเด็นที่เด่นๆ ที่น่าจับตา กล่าวคือ อังคารทับวันเกิด ต้องระวังของร้อนและของแหลมคม ต้องออกแรงมากกว่าปกติ ต้องปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างให้ดี แต่กระนั้นก็จะมีความดีความชอบ จะได้โชคได้ลาภ และการเจรจาจะประสบผลสำเร็จ และจะมีการเดินทาง ถ้ากลับมาประเทศไทยช่วงนี้ ยังไงก็ไม่ดีเหมือนเดิม เหมือนที่เคยได้ทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในภพที่แปดของดวงชะตา กำเนิดคือภพมรณะ ซึ่งแปลว่าพลัดพราก แปรสภาพ เปลี่ยนแปลง สรุปคือดาวพฤหัสบดีจะให้โทษ ไม่ดีกับดวงทักษิณ จะมีปัญหา จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วน หรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ ซึ่งเป็นศัตรูเก่า เพราะฉะนั้นเรื่องที่เก่าๆ หรือสิ่งที่ทำไว้แต่เดิม จะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาเรื่องกฎหมาย และระวังสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ สอดคล้องกับดวงคุณทักษิณและดวงเมือง ถ้าถามถึงดวงคุณทักษิณยังไม่ค่อยดี ต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภก่อน สถานการณ์จึงจะปลอดโปร่งขึ้น เพราะพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนพัน แปลว่าบ้านเก่า ครอบครัวเก่า และยังเป็นเจ้าเรือนปัตติ แปลว่าคู่ครอง ตอนนี้อยู่ในมรณะภพ ฉะนั้นก็ยังพลัดพรากจากบ้านเก่า ถึงแม้ว่าจะวางแผนเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ หรือปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่ดวงยังไม่ค่อยดี กลับมาแล้วจะเกิดปัญหา และความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง อย่างไรก็ดี ช่วงต้นเดือนสิงหาคม ทักษิณก็ไม่ได้เดินทางกลับ เปลี่ยนแปลงหมายมาเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และนี่ก็คือคำทำนายของทั้งสามหมอดู โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ และถ้าหากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ